ขายที่ดินติดแม่น้ำสงคราม อีกฝั่งของแม่น้ำเป็นจังหวัดบึงกาฬ ขายยกแปลงไม่แบ่งนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด เนื้อที่ 30 ไร่ ตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร หน้ากว้างติดแม่น้ำประมาณ 240 เมตร ลึกประมาณ 230 เมตร ห่างจากเส้นหลักของหมู่บ้านท่างามประมาณ 4 กิโล ห่างจากตัวอำเภอคำตากล้าประมาณ 16 กิโล ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู สภาพดินดีเหมาะสำหรับปลูกข้าว ปลูกยาง ปลูกปาล์มน้ำมัน และโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มอยู่ใกล้ๆ ตอนนี้ทางภาครัฐกำลังจะทำถนนและสร้างสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำตรงบริเวณหน้าแปลงที่ดิน ปลายปีไฟฟ้าเข้าถึง ราคาที่ดินบริเวณนี้จะปรับขึ้นอีกแน่นอน แถวนี้แปลงอื่นขายอยู่ไร่ละประมาณ 200,000 แต่แปลงนี้ทางเจ้าของต้องการใช้เงินด่วน ขายไร่ละ 100,000 บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดิน ติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ